อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว อาร์ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณขอขอบใจ ผู้ชมที่กดถูกใจกดติดตามไว้นะครับ คลิปบ้านๆสำหรับคนชอบของเล่นวิทยุครับ คนรัก อาร์ ซี วันนี้ไปเจอตัวนี้มาครับ ในราคาไม่กี่บาทนะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนชอบเล่น เราพอซื้อได้ซื้อความสุขได้แล้วก็ลองซื้อมาเล่น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคาแค่หลักร้อยน่ะ ข้างในมันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็มันพิเศษน่าเล่นตรงไหน มันจะเป็นสาม channel นะครับ แต่กล้องกล้องมันกลับนะครับ กล้องมันกลับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าสนามเลยนะครับ เพราะว่าสนามบินเครื่องบินใหญ่น้ำท่วมนะครับ สนามบินเครื่องบินใหญ่น้ำท่วม แล้วก็ไม่รู้จะจะได้เข้าอีกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆ เล่นด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปให้ผู้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นสาม channel ก็มีฟังก์ชันไม่มากครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูนะครับอ่าก็มาดูกันนะครับ อันดับแรกก็จะมีรีโมทมาให้นะครับก็น่าจะใช้ระบบสัญญาณเล่นสำหรับเล่นในห้องนะครับ แบบเนี้ย แต่ผมเห็นตรงที่ว่า อันนี้สายชาร์จ สายชาร์จนี่ก็สามารถที่จะเสียบเข้ากับที่ชาร์จแบตเราได้เลยนะครับ ตัวลำสีแดงเลยนะครับ เป็นสาม channel สาม channel ก็หมายถึงควบคุมสามจุด ใบพัดบนใบพัดล่าง กันหางเนี่ยนี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อรุ่นรุ่นอะไรนะครับ มีมาแค่นี้เลย น่าจะมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกันก่อนนะครับ ไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาบินกันให้ดูให้ดูนะครับ อ่าตอนนี้แบตก็เต็มแล้วนะครับก็มาถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะครับ จะเป็นเครื่องบินเล่นสไตล์ง่ายๆครับก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนครับว่าบังคับกันยังไงประเภทนี้ เปิดรีโมทนะครับ เปิดสวิตช์ครับ ไฟติดกระพริบสังเกตไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบ เปิดรีโมทยกขึ้นเอาลงไฟกระพริบหยุดครับ ไฟกระพริบหยุดนี่หมายถึงล็อกขึ้นสัญญาณแล้วนะครับ ล็อกขึ้นสัญญาณ เร่ง เร่งนี่ก็จะหมายถึงเร่งขึ้นเร่งลงนะครับ อ่าก็ถึงเวลาบินจริงแล้วนะครับ ก็นิ่งครับถือว่านิ่งเลยโอเคได้เลยครับ นี่นะครับนี่คันเร่งสังเกตคันเร่งอ่ะถ้าได้ที่แล้วปล่อยได้เลยครับ อ้าวลืมไปลืม ลืมไปว่าเราเราเราจะหันหัวหันหัวสัญญาณไปทางอื่นไม่ได้นะครับ ก็จะนิ่งโอเคมากเลยครับ ไปใกล้ๆเลย ก็ถือว่านิ่งมากเลยครับเนี่ย หันเลี้ยวเดินหน้า หันเลี้ยวเดินหน้าอย่างเดียวครับคันเร่งได้ที่แล้วปล่อยค้างได้ครับขึ้นก็แตะนิดนึงปล่อย พยายามหันหัวรีโมทให้ให้ไปหาเครื่องบินนะครับ พยายามหันหัวรีโมทให้เข้าเข้ากับเครื่องบินนะ อันนี้ลมโชยนะครับลมโชย ไม่รู้จะสู้ลมมาได้หรือเปล่า มันเป็นลมโชยครับ แต่ถ้าเกิดเล่นในบ้านก็น่าจะดีมากเลยครับนี่ลมโชยโชยอ่อนๆลมโชยจะสู้ลมไม่ได้ครับผมแนะนำให้เล่นในห้อง มาดูความนิ่งนะครับ อะไรเดินเข้ามา มาดูความนิ่งนะครับ โอ้ยลืมไปเราต้องหันหัวรีโมทไป ลืมไปต้องหันหัวรีโมทตามเครื่องบินนะครับหัวรีโมทต้องตามเครื่องบิน บินสนุกครับเนี่ย ก็ถือว่าบินบินสนุกนะครับ เดี๋ยวไปหาแสงบินกันดีกว่าครับ ลองตั้งขึ้นก่อนว่าขึ้นเปล่า ตั้งขึ้นก็คือเร่งเครื่องขึ้นเลยนะครับเร่งขึ้นให้ไวเลยอ่ะ อันนี้ที่ต้องหันหน้าไปทางนี้เพราะว่าต้องหันหน้าสู้ลมนะครับ
นภัส มันมืดมืด สว่าง
นี่กดเดินหน้าตลอดเลยนะครับสู้ลม ก็ถือว่านิ่งมากๆเลยครับ
เบิร์ดมันตายละ
มาไหมมาไหม สู้ลมมาไหม แบตยังไม่หมดครับแบตยังไม่หมดลองลองเล่นดูเล่นได้นานไหม อะไรเข้าไปใกล้ๆฮอเลยไหมเออ เออ เอา ถือว่าโลโอเคนะครับอันนี้ข้างนอกลมโชยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำเล่นข้างนอกลมโชยนะครับ ผมแนะนำให้เล่นเล่นข้างในมากกว่าครับนี่เดินหน้าค้างเลยครับเพราะอะไรเพราะต้องสู้ลม โอเคนะครับถือว่าคลิปนี้ก็สนุกนะครับสำหรับฮอจิ๋วราคาประหยัด โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
กดเลยไหมนะแพ